เบส คำสิงห์เปิดยอดเงินที่ต้องใช้หนี้ให้พ่อสมรักทุกเดือนมากถึงขนาดนี้ ถือเป็นสาวแกร่งแห่งปีเลยก็ว่าได้สำหรับเบสรักวนีคำสิงห์วัย 23 ปี ลูกสาวของอดีตนักมวยชื่อดังสมรักคำสิงห์แต่มาวันนี้เธอต้องก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัว เพื่อดูแลทุกคนในบ้านหลังจากที่พ่อสมรักต้องล้มละลายและเจอคดีมากมาย ล่าสุดเบสเปิดใจผ่านทางรายการแฉเผยว่าทุกวันนี้ต้องหาเงินใช้หนี้ให้พ่อเดือนละเกือบ1 ล้านบาทซึ่งยังไม่รวมกับค่าบ้านค่ารถและทุกคนในครอบครัวที่ต้องดูแล ไม่มีเวลามานั่งเครียดเรื่องความรักหรอกแค่หาเงินส่งใช้หนี้ให้พ่อก็หนักแล้ว เดือนหนึ่งต้องจ่ายหนี้ให้พ่อเกือบเกือบล้านเพราะว่าพ่อมีคดีลอตเตอรี่ที่ต้องผ่อนจ่าย อันนี้ยังไม่รวมกับค่าบ้านค่ารถซึ่งต่อเดือนต้องหาเงินจ่ายทั้งหมดประมาณ 1.5 ล้าน แต่ยังไม่เคยมีเดือนไหนที่หาไม่ทันเพราะโชคดีที่มีแฟนคลับน่ารักคอยดู YouTube เราคอย support คือทุกยอดของการกดไลค์กดแชร์ทำให้มีลูกค้ามาซื้อเราและเรามีเงินตรงนี้ต้องขอบคุณแฟนคลับด้วย ถามว่าถ้าต้องส่งหนี้ให้พ่อเหลืออีกนานไหม เบสบอกว่าน่าจะอีก 3-4 ล้านมดดำบอกว่าใกล้แล้ว แต่เบสก็อธิบายว่าใกล้แล้วในส่วนของกลุ่มที่เขาฟ้องแต่จะมีกลุ่มที่เขายังไม่ฟ้องอีกนะ ซึ่งก็ต้องทยอยจ่ายไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ถามว่าชีวิตเปลี่ยนในวันที่พ่อล้มละลายจริงไหมเบสบอกว่าจริงวันที่พ่อล้มละลาย เราก็เลยเอาเงินที่ได้จาก YouTube มาใช้ในบ้านมันก็ทำให้เราต้องขยันขึ้นต้องไปข้างหน้า มีความเป็นผู้นำมากขึ้นเราเลยต้องมาอยู่ตรงนี้ถ้าพ่อไม่ล้มละลายหนูอาจจะเป็นเด็กน้อยธรรมดาก็ได้ ตอนนี้ก็เป็นหัวเรือใหญ่ดูแลทุกคนในครอบครัว